ตรงในข้อมูลสารสนเทศทุกท่านวันนี้ถือว่ามีความได้ที่เราต้องช่วยกันค้นหา ที่เราต้องช่วยกันเพิ่มเติม ที่เราต้องช่วยกันในการที่จะ
นามผู้ดำเนินการจัดประชุมในครั้งนี้ ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่าง
ปลานะคะในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว แต่ท่านเพิ่มเข้าไปก็คือในกระเป๋าด้วยนะคะ ในส่วนอื่นด้วยที่รัฐบาลจะพัฒนาระบบการเงินเพื่อความยั่งยืนนะคะ 9 จังหวัดนำร่องเข้าด้วยกันนะคะ ของเราก็จะไปดูไป matching กับ 9 จังหวัดหรือต้องหาอะไรขึ้นมาเพื่อให้เป็นแบบนี้แบบนี้อย่างที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไร ทีนี้การที่เราจะทำอะไรอย่างไรก็ต้องมาดูฐานของเรา ว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก แล้วเราจำเป็นต้องหยิบตัวนี้ขึ้นมาเพื่อทำแผนพัฒนา แผนนี้จะต่างจากแผนเดิมของเรา ก็คือแผนนี้จะเป็นแผนที่ขอเงิน
2567 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อวิเคราะห์ กลุ่มเป้าหมายผู้เข้าร่วมประชุมครั้งนี้ ประกอบด้วย
และส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัด ประธานสภานักเรียนนักศึกษา
ไม่เป็น ผู้อะไรนะ ผู้อะไรมากนะหมายถึงว่าไม่ใช่
จัดทำแนวทางการขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษา โดยสร้างความร่วมมือ
ท่านผู้ทรงวุฒิทุกท่านนะครับ ผมคงจะอายุมากที่สุดในห้องประชุมนะ น่าจะปลดระวางได้แหละ ภาพคน อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
จังหวัดประชาสัมพันธ์จังหวัด ผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัด อธิการบดีแพทย์สาธารณสุขจังหวัด แรงงานจังหวัด วัฒนธรรมจังหวัด ท่องเที่ยวและกีฬา
ที่ ศึกษาวิเคราะห์กลไก สร้างความร่วมมือในการบูรณาการ
ความต้องการจำเป็นเหมาะสมกับอัตลักษณ์ของพื้นที่